ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่ ไทม์ สแควร์ ค่ะ ก็คือการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ที่จัตุรัส ไทม์ สแควร์ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งมหานครนิวยอร์ก และบรรยากาศนี้จะกลับมาอีกครั้งในปีนี้ หลังจากที่ระงับไปเมื่อปีที่แล้ว โดยใครที่จะเข้าร่วมเนี่ยนะ จะต้องมีการแสดงเอกสารการฉีดวัคซีน นายกเทศมนตรีนิวยอร์ก บิล เดอบลาซิโอ ได้เปิดเผยในวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ว่าจะกลับมาจัดงานนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ที่ ไทม์ สแควร์ อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยกิจกรรมเค้าดาวน์รับปีใหม่ในย่าน ไทม์ สแควร์ ของมหานครนิวยอร์กในปีนี้นะคะ ก็จะมีการปล่อยลูกบอลแก้วให้หล่นลงมา พร้อมกับ การมาถึงของวินาทีแรกแห่งศักราชใหม่ อันเป็นสัญลักษณ์ที่รู้จักกันทั่วโลกด้วย ไทม์ สแควร์ เขาปล่อยแบบนี้กันที่ผ่านมาทุกปีเลยใช่ไหมคุณโน้ต ปล่อยลูกบอลแก้วลงมา
ใช่ครับ
อ่า
เป็นงานใหญ่นะ แล้วก็คนก็จะไปรวมกันตรงนี้แหละครับ ตรงจุดกึ่งกลางของเกาะแมนฮัตตันนะครับ ตรงนี้มีสองงานใหญ่ครับ ก็คืองานเค้าดาวน์เนี่ยนะครับ ปีใหม่ กับอีกอันนึงคือวันชาติสหรัฐครับ วันที่ สี่ กรกฎาคมนะฮะ ก็จะเป็นการจุดพลุหรือว่าเนี่ยครับ จะมีการรับเป็นนาฬิกานับถอยหลังไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ยนะครับ จนพอถึงศูนย์เสร็จทุกคนก็เฮ้นะครับ เข้าปีใหม่แล้ว ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินด้วยนะครับ เป็นที่อยู่ของบริษัทใหญ่ๆนะครับ Lehman Brothers ก็อยู่แถวๆนี้นะ แล้วก็ ซี เอ็น บี ซี Broadcasting ของ ของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เป็นตลาด NASDAQ ครับ แล้วก็ เอ๊ะ ดาวโจนส์นะ อยู่ อยู่แถวๆนี้ มันอยู่ อยู่ในละแวกละแวกนี้นะครับ มีตัวหนังสือวิ่งวิ่งวิ่งมีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่คนเนี่ยนะครับ ไปถ่ายรูป โดยที่ห้างเมซี่นะ เป็นห้างใหญ่นะครับ ของอเมริกาเนี่ยจะเปิดดอกไม้ไฟอีกครั้งหนึ่งครับ ให้มีคนเข้าชม กิจกรรมเรียกว่าปีนี้ก็จะกลับมาทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ หลังจากที่ปิดไปเมื่อปีที่แล้วครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เตรียมการแล้วนะ การเคาน์ดาวน์นะคะ ที่ ไทม์ สแควร์